คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาเล่น Pick a Card เหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคนอารมณ์แบบว่า นึกถึงคนเก่าๆ คนคุยเก่าๆนะ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับเรานะคะ เป็นคนคุยเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนคุยเก่าๆก็ได้อะ เป็นคนคุยเก่าๆแล้วกันนะ เดี๋ยวแฟนเก่าเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหากดีกว่า อันนี้เป็นคนคุยเก่าๆที่ยังไม่สถานะไม่ชัดเจนนะ อยากรู้ว่าคนคุยเก่าๆเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราบ้างนะ เออ นะคะ มาดูกันละกัน มีให้เลือกสี่กองนะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ แล้วก็ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่ายังเลือกไม่ได้ให้กด pause นะคะ แต่ถ้าเกิดเลือกได้แล้ว เดี๋ยวขอเริ่มเลยละกันนะคะ เริ่มที่กองแรกเลยนะ คุณจะเล่นหลายรอบก็ได้นะ เผื่อมีคนคุยหลายคน <laughs> ในอดีตอาจจะมีหลายคนก็ลองเดาดูว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นกองนี้ละกัน คนนี้เป็นกองนี้ละกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะ มาดูว่า คนคุยเก่าของคุณเขาคิดอย่างไรกับคุณ อ่า คิดว่าคนเป็นคนอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณนะ มาดูกัน Eight of Wands Vision Strength Ace of Pentacles และสุดท้าย Demolish นะคะ สำหรับคนที่เลือก กองแรกนี้นะคะ หรือหินก้อนแรกนี้นะ จะบอกว่าคนคุยเก่าของคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ คือจริงๆเขารู้สึกกับคุณดีนะ จริงๆมันเกือบจะขยับขยายความสัมพันธ์แล้ว คือมัน เป็นเหมือนกับว่า เขาเนี่ยอยากจะขยับขยายความสัมพันธ์กับคุณแล้วด้วยนะ เออ มันเหมือนกับตอนที่คุยกันอะ มันก็เริ่มมีการขยับขยายความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างแบบ พัฒนามากขึ้นแล้วด้วย แล้วก็ เริ่มแบบวางมองอนาคตอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วด้วยนะ แล้วก็เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมือนวางแผนน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังวางแผนเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะแบบ ช่วงเวลาที่คุยกันน่ะ เป็นไปได้ว่าเขาก็แบบ เหมือนสร้างความรู้สึกดีๆ สะสมความรู้สึกไปด้วยไปดี ดีๆไปด้วยกันน่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่แบบทำลายความสัมพันธ์ทั้งหมดออกไป หรือคุณอาจจะเป็นคนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่อาจจะไปเริ่มต้นใหม่ หรือว่าแบบ เหมือนตัดสินใจเป็นไปได้ว่าคนคุยเก่าของคุณ คนที่เลือกกองเนี้ย เป็นไปได้ว่า คุณเป็นคนเลือกเองที่จะแบบไม่ต่อความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงคุณ เขารู้สึกดีนะ รู้สึกไปจนจะขยายความสัมพันธ์แล้วแหละ แต่เขาก็ยังแบบเดาะคือ เขามีมุมมองกับคุณค่อนข้างดีว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีมี วิสัยทัศน์ มีทัศนคติที่ดี เป็นคนที่คือมองเห็นอนาคตร่วมกันนะ แล้วก็พยายามเติมความรู้สึกดีๆให้กัน แล้วก็ดูคุณเป็นคนค่อนข้างจริงจังอะไรเงี้ย เออ ก็มีโอกาสที่ที่คือเขาก็คิดว่าจะขยับขยายความสัมพันธ์กับคุณนี่แหละ แต่ว่ายังมันมันยังไม่ถึงเวลาแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่เคาะเนี่ยก็คือคุณเอง เป็นคนตัดสินใจเองนะ เออ ประมาณนี้ก็คือเขาดูว่าคุณน่ะ คือเขาก็รู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ แล้วก็มองว่าจะขยับขยายความความสัมพันธ์กับคุณด้วย แต่คุณเป็นคนเลือกเอง คิดว่านะ เออ คนกองเนี่ย คือคุณอาจจะแค่มาดูเฉยๆอะ <laughs> สวยไง เลือกได้นะ หรือหล่อเลือกได้ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับคนที่ เลือกกองที่สองมาดูกันต่อดีกว่าว่าคนที่คุณเคยคุยในอดีตเนี่ย เออ คนที่คุณเคยคุยในอดีตเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ นะคะ มาดูกัน Cheers The Sun Four of Swords Queen of Wands Nine of Cups อืม สำหรับคนที่เลือก หินก้อนนี้นะคะ จะบอกว่าคนที่คุณ เคยคุยในอดีตเนี่ย เขามองว่าคุณน่ะ โดดเด่นมากเลยนะ เป็นที่ห้อมล้อมมีแต่คนรัก คนชื่น คนชอบ คนชม มีแต่คนสนใจ มีเสน่ห์มากๆ เขามองว่าคุณเป็นแบบนั้น แล้วก็ดูมีความสดใส มีออร่า มีเสน่ห์ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนแบบ โดดเด่นน่ะ เออ จนเขาก็อาจจะ ไม่กล้าเข้าหาด้วยในระดับหนึ่งนะ <laughs> คือแบบว่าเด่นเหลือเกิน คุณเด่นเหลือเกินในสายตาของเขานะ คุณโดดเด่นเหลือเกิน คุณมีเสน่ห์เหลือเกิน มีแต่คนลุมรักคุณ มีแต่คนห้อมล้อมคุณน่ะ แล้วคุณสดใสมาก คือเขารู้สึกดีกับคุณมาก แต่เขาก็ไม่กล้า ด้วยความที่แบบว่าคุณ คุณค่อนข้างโดดเด่นน่ะ คือเด่นเหลือเกินน่ะ มีเสน่ห์เหลือเกินนะ แล้วก็สดใสเหลือเกิน คือคุณเขาได้รับพลังงานดีๆจากคุณมากๆเลยนะ ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่ามีคนห้อมล้อมคุณเยอะ คุณมีตัวเลือกเยอะมากเลยอ่ะ แล้วคุณมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ เออ เขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เหมือนแบบว่า ไม่กล้าเอื้อมอ่ะ ดาวอยู่สูงอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ เออ เขามองว่าคุณเป็นแบบนั้นเลยจริงๆนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย อาจจะเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละที่แบบ คุณอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ เป็นไปได้ว่าคุณก็คุยกับเขา แต่ว่าที่ไม่ได้ไปสานสัมพันธ์กันต่อในอดีตเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณ เอ่อ ค่อนข้างที่มีอะไรที่จะต้องจัดการเยอะแยะมากมาย แล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบอยู่คนเดียวคุณก็แฮปปี้ดี ยังรักความโสด ยังรักความแบบ เอ่อ ที่จะอยู่คนเดียวอะ เออ แล้วก็อยากจะใช้เวลาในการพักผ่อนอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะแบบมีความรักหรือว่ามีใครเข้ามา เออ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้จริงๆสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองนี้นะ หินก้อนนี้นะ มาดูกันว่า เห็นไหมอะ สีดำเนี่ย เห็นเนาะ <laughs> มาดูกันว่าคนที่คุณเคยคุยในอดีต เขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือมองเห็นคุณเป็นอย่างไร มาดูกัน Five of Cups อืม Page of Pentacles นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Four of Pentacles Page of Cups และสุดท้าย The Chariot สำหรับคนที่เลือกก้อนนี้นะคะ คนที่คนเคยคุยในอดีตนะ คนที่คุณเคยคุยในอดีตเนี่ย เขา เขาค่อนข้างสนใจในตัวคุณมากเลยนะ แต่คุณค่อนข้างจะเก็บตัวทีเดียว คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์ดึงดูดนะ เป็นคนเก่ง คนมีความสามารถ คน เป็นแบบ คนที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เนาะ มีความสามารถ มีความโดดเด่น มีสง่าราศี ดูดี เนาะ แต่ว่าคุณค่อนข้างจะเก็บตัว แล้วเหมือนกับมีระยะ มีระยะห่างกับเขา หรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ อาจจะว่าการที่ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีอะไรที่แบบ ไม่ถูกใจอะไรกันบางอย่าง แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบว่า เออเหมือนงอน แล้วเขาก็พยายามอยากจะง้อคุณ แต่แบบมันไม่สำเร็จอะ ด้วยความที่คุณค่อนข้างที่จะแบบ มีโลกส่วนตัว หรือว่ามีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง นะ แล้วเก็บตัวนิดหนึ่งนะ แล้วก็ เขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า เป็นคนที่น่ารักอะ เป็นคนที่น่ารัก มีแต่การหยิบยื่นสิ่งดีๆ ความ หวังดีให้กับผู้คน อันนี้คือเสน่ห์ที่เขาก็ชื่นชอบในตัวคุณนะ แล้วก็ดูเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆอ่ะ เออ มีเสน่ห์ น่ารัก เอ่อ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนด้วยนะ แต่ว่า ที่มันไม่ได้ไปกันต่อเนี่ย เพราะว่าการเก็บตัวของคุณ แล้วคุณก็เป็นคนตัดสินใจนะ ถือไพ่เหนือกว่านะ <laughs> เป็นคนตัดสินใจ เป็นคนเก็บตัวเองนี่แหละนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีความไม่เข้าใจกัน แล้วคุณก็เลือกที่จะแบบไม่อันนี้ เขาก็พยายามจะง้อคุณนะ แต่ไม่ ไม่สำเร็จ คือคุณ อ่า เป็นคนเลือกอ่ะ เออ นะคะ ซึ่งถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็นี่แหละ ที่บอกว่าเขาก็แบบ ค่อนข้างที่จะแบบ คลั่งรักคุณอยู่นะ และพยายามที่จะแบบว่าง้องอนคุณเหมือนกัน แบบอยากจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ เห็นคุณงามความดีของคุณมากๆ ความอ่อนโยน ความมีน้ำใจ ความโดดเด่น ความเก่งกาจ ความแบบมีเสน่ห์ดึงดูดนะ ความ ความ popular ของคุณเขาเห็นแล้วเขารู้สึกดี อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณ เนาะที่ผ่านมาก็เลยตัดสินใจก็เลยไม่ได้คุยกันต่อแค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายแล้ว คนที่เลือก หินก้อนนี้เห็นเนาะสีเขียวนะคะ มาดูกันว่าคนที่ เคยคุยกับคุณมาก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยเขา คิดกับคุณอย่างไรนะคะ แล้วก็ รู้สึกกับคุณยังไง เห็นคุณเป็นคนแบบไหน อ่ะ มาดูกัน Knight of Cups อืม Seven of Pentacles Demolish Queen of Wands และสุดท้าย King of Pentacles สำหรับ อืม คนที่เลือกกองนี้นะ จะบอกว่าคนที่คุณเคยคุยด้วยในอดีตนะ เขามองว่าคุณน่ะ สวยและรวยมาก หล่อและรวยมาก อะไรทำนองนี้เลยนะ คือ คุณเหมือนกับว่ามีน้ำใจ มีความอ่อนโยนนะ มีน้ำใจ กับผู้คน นะคะ แล้วก็เป็นค่อนข้างจะเปย์ด้วยซ้ำนะ เปย์เก่ง คือ perfect อ่ะ คือเก่งด้วย รวยด้วย มีน้ำใจด้วย นิสัยดีด้วย ดีทุกอย่างเลย นะ ดีทุกอย่างเลย แล้วก็ โดดเด่นไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วค่อนข้างที่ จะเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะ ในขณะเดียวกันก็มีความอ่อนโยนด้วย แล้วก็ มี มีความแบบเปย์มีความแบบว่าเขาเรียกอะไรช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็ได้ช่วยเหลือในเรื่องของจิตใจอะไรก็ดีไปหมดเลยเนาะแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่โดดเด่นมีเสน่ห์ นะทำงานเก่งเก็บเงินเก่ง เออเรียนเก่ง แล้วก็มีเสน่ห์มากๆทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่า สิ่งที่ คุณไม่ได้คุยกันนะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเองนี่แหละที่จะแบบ ยุติความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะอาจจะเป็นไปเป็นไปได้นะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีสิ่งที่ต้องโฟกัสนะหรือ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง อะไรต่างๆเป็นสิ่งที่คุณอาจจะโฟกัสเนาะ มากหน่อยนะคะรวมไปถึงเป็นไปได้ว่า เอ่ออาจจะมี อาจจะมีคนที่ดีกว่าเข้ามาหาคุณเนาะมาให้ความรู้สึกดีๆกับคุณมาเปย์คุณมามอบความรู้สึกดีๆ ให้กับคุณนะมากกว่าคนที่เคยคุยกับคุณคนเนี้ยเออมันก็เลยทำให้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปต่อกันแค่นั้นเองนะคะแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณแบบดี เป็นเป็นคนที่แบบ จิตใจดีเป็นคนที่แบบว่า ครบ perfect สมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่างทั้งความเก่งความฉลาด ความน่ารัก ความดูดีนะ แล้วก็ มันดูดีไปหมดเลยอะสมบูรณ์แบบ perfect เนาะเขามองคุณอย่างนั้นนะคะ เสียดายเสียดายเขาและเขาก็เสียดายคุณด้วยที่ไม่ได้แบบ สานสัมพันธ์ต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีเป็น อะไรอย่างเงี้ยต่อกันได้อยู่ เนาะถามว่าเสียดายไหมเขา เสียดายนะเออเขาเสียดาย อืม แต่คุณก็แบบถือไพ่เหนือกว่าไง สามารถเลือกได้นึกออกปะ <laughs> และนี่ก็คือภาพรวมนะคะของ Pick a Card ในวันนี้เกี่ยวกับว่าคนที่คุณเคยคุยในอดีตน่ะเขาคิดกับคุณยังไง รู้สึกกับคุณอย่างไร นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างความสนุกสนานให้ไม่มากก็น้อยนะคะ เป็น Pick a Card แบบทำนายภาพรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ แล้วก็ เป็นการเล่นเกมสนุกๆขำๆนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปถืออะไรจริงจังเนาะ เป็นการแบบทำนายแบบภาพรวมนะ สนุกสนุกไปนะคะ ก็เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือเล่นได้ตลอดเลย อยากเล่นเมื่อไหร่ก็มาเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคน มีมีคนคุยเพิ่มที่เป็นอดีตไปแล้ว อยากเล่นเพิ่มก็มาเล่นได้ นะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาร่วมสนุกเล่นเกมกันเล่น Pick a Card ด้วยกันนะคะ ใครอยากมีหัวข้ออะไรที่แบบน่าสนใจอยากให้ทำ หรือทายขึ้นมาเพิ่มเติมอีกก็ทักมาบอกกันได้ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ เบิกบาน มีสติ แล้วก็ทรงพลังนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ กด see first กดหัวใจนะคะ ให้กับ แฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อัม underscore สามทีธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย